การมีอยู่ของพรรคก้าวไกลดีต่อสังคมไทย มากกว่าการไม่มีพรรคก้าวไกล เวลาคุณจะยุบพรรคใครเนี่ยมันเหมือนจะฆ่ากันทางการเมืองเลยนะ ไม่ว่าสถานการณ์ในอนาคตจะออกมาเป็นแบบไหน พวกเราทุกคน ไปต่อได้อย่างแน่นอนผมฟันธงครับ พี่น้องก็คงไม่ได้เป็นความลับอะไรว่ามีความตั้งใจที่จะหยุดยั้งพวกเราต้องการที่จะยุบพรรคพวกเราอีกครั้งมันก็ไม่เท่าไหร่นะ2 พรรคใน5 ปีนะพี่น้อง5 พรรคใน20 ปีนะ พ่อแม่พี่น้องอยู่ที่นี่นี่ถ้าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยก็คงเลือกมาเรื่อยๆแล้วก็โดนยุบไปเรื่อยๆ5 ครั้ง ยังไม่สมบูรณ์แบบหรอกแต่ถ้าเกิดดูในภาพรวมในเชิงรัฐศาสตร์แล้วไม่ใช่แค่นิติศาสตร์อย่างเดียวการมีอยู่ของพรรคก้าวไกลดีต่อสังคมไทย มากกว่าการไม่มีพรรคก้าวไกลต้นทุนในการฆ่าพรรคก้าวไกลสูงกว่าการที่จะมีพรรคก้าวไกลก็คือต้องทำให้ประโยชน์มันมากกว่าโทษให้ได้ต้องทำให้ตรงนี้ให้เห็นได้ทำให้การตัดสินใจของเขานั้น ทำให้มุมมองของคนที่เห็นนั้นเราเห็นว่าเราต้องการที่จะทำให้การเมืองดีแต่ส่วนศาลจะตัดสินยังไงก็ต้องเป็นดุลพินิจของศาลเราไม่สามารถที่จะก้าวล่วงตรงนี้ได้ เราคือพรรคของคนตัวเล็กสสก็ยังทำงานอยู่เต็มที่ไม่ได้รู้สึกหวั่นไหวไม่ได้รู้สึกเสียสมาธิไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องขายวิญญาณให้คนอื่นเพื่อที่จะทำให้รู้สึกว่าพรรคมันไปอยู่รอดได้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตอนนี้ถึงแม้ว่าคนอาจจะรู้สึกคนมาถามผมนะคนมาถามผมบอกว่า เนี่ยตอนอนาคตใหม่โดนยุบไปแล้วสมัครตลอดชีวิตไปบ้างสมัครรายปีไปบ้างพอยุบปุ๊บความเป็นสมาชิกมันก็สิ้นสุดแต่พอมีก้าวไกลอีกผมก็สมัครอีก แล้วถ้าเกิดยุบผมก็จะยิ่งสมัครอีกผมก็บอกอ๋อครับครับอ่าฮะผมต้องขอบพระคุณพี่มากเลยครับบอกเพราะผมอยากจะให้กำลังใจพวกคุณไงผมก็ไม่รู้จะทำยังไงที่จะให้กำลังใจพวกคุณยิ่งเขาอยากจะยุบคุณผมจะยิ่งหาคนมาสมัครสมาชิกเยอะขึ้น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 แล้วก็เยอะขึ้นผมถึงได้เช็ควันๆนี้ขึ้นหลักพันนะครับขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆถึงแม้ว่าจะมีความเสี่ยงว่าเขาจะอาจจะยุบหรือไม่ยุบก็ได้ยังเป็นความเสี่ยงอยู่เราก็ยังสู้กันอย่างเต็มที่อยู่แต่ปัจจุบันสมาชิกของเราไม่มีลดมีแต่เพิ่มมีแต่เพิ่ม ถึงแม้ว่าใครจะมารังแกใครจะมาทำลายเสร็จแต่รากฐานของพรรคมันก็คือจะไปต่อได้เขาอยากจะตีหัวผม ตีหัวอาจจะไม่อยู่แต่เดี๋ยวจะมีหัวคนใหม่ที่เก่งกว่ามาแต่รากฐานก็คือพี่น้องประชาชนก็คือสมาชิกพรรคยังไม่หวั่นไหวและยังเข้มแข็งและลงรากลึกไปแล้ว อีกหน่อยมันก็เหมือนกับต้นไม้ มันก็ผลิใบของมันทุกๆฤดูไปเรื่อยๆแค่นั้นเองแต่รากมันไม่เป็นพิษรากมันแข็งแรงรากมันเต็มไปด้วยสารอาหารรากมันเต็มด้วยความรู้รากมันเต็มไปด้วย วิสัยทัศน์และวิธีคิดแบบที่เราคิดว่าประเทศไทยควรจะเป็นเพราะฉะนั้นไม่ว่าสถานการณ์ในอนาคตจะออกมาเป็นแบบไหนพวกเราทุกคน ไปต่อได้อย่างแน่นอนผมฟันธงครับ